น้องไอ้ที่สีที่เราทำนี่เขาเรียกว่าสีอะไร
อะไร
ที่หนูย้อมผมเนี่ยสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอะไรน้ำตาลเข้มน้ำตาลอะไร
น้ำตาลคาราเมล
น้ำตาลคาราเมล
อือฮะ
อ้าวหนูไม่ทำแบบน้ำตาลทรายขาวอะ
ทำไมอ่ะ
สวยดี
ทำเองเนี่ย
เออทำน้ำตาลทรายขาวดีกว่าเพราะว่าสวยกว่า work เลยอะเพราะอาหน่อยเขา ตอนโรงเรียนเว้ยครูก็ถามว่านพพร วันนี้ใส่ถุงเท้าอะไรมา ไอ้หน่อยบอกใส่สีน้ำตาลมาครับ ครูบอกเอ้าน้ำตาลอะไรของเองวะไอ้หน่อยบอกน้ำตาลทรายขาว <laughs> จริงๆเขาให้ใส่สีน้ำตาลรู้จักน้ำตาลป่ะที่เขาใส่ลูกเสือเออแต่อาหน่อยเขาใส่สีขาวเลย <laughs> ครูก็งงไอ้เหี้ยน้ำตาลแล้วมันวะอ๋อน้ำตาลทรายขาว <laughs> แต่ฟันหนูเป็นอะไรอะ <laughs> หนูปิดแบบนี้หมายความว่าฟันเป็นอะไรฟันสีน้ำตาล <laughs> หรืออะไรเอ๊ เอาที่ใส่อะเอาหน่อยมาใช้สิลูกสีน้ำตาลนะ จำไว้นะสีน้ำตาลทรายขาว